Begin countdown.
Three, two, one, go, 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 go.
อันดับแรกนะคะ ก็กดเข้าโปรแกรม Publisher หนึ่งจุดหนึ่ง หน้าโปรแกรมจะขึ้นมา อ่า กด Blank Book เพื่อตั้งค่าเริ่มหน้าใหม่ อ่า โปรแกรมก็จะขึ้นมาเป็นหน้าปกสีน้ำเงินด้านใน ด้านในไม่มี อืมจำนวนหน้านะคะ ต้องการเพิ่มจำนวนหน้า ก็กดคลิกขวา แล้วกด Insert Capital Blank หน้าก็จะเพิ่มมา ตามจำนวนที่เรากดนะคะ เอ่อ ถ้าต้องการตั้งค่า เอ่อ ตัวหน้าปก ภายในปก สารบัญหน้าต่างๆนะคะ ก็ไปที่ Option กด Set Set Book Option แล้วก็จะขึ้นค่าคำสั่งต่างๆมานะคะ ตามเมนูด้านบน จะมี Book หน้าปก แล้วก็กด เลือกสีสันตรงไฟล์งานที่เราเก็บไว้ทำได้ทั้งปกหน้าปกหลังนะคะ เสร็จก็กดโอเค เราอยากเอาใส่ background ข้างหลังก็ไปเหมือนเดิมค่ะ Option แล้วก็ไป Book Background มันก็จะเปลี่ยนได้ เลือกไฟล์งานที่เราเก็บไว้ตามต้องการ เสร็จแล้วก็กดตกลง มันก็จะขึ้นมาให้ค่ะ ด้านในก็เหมือนกันค่ะ กด Option Set Book Option แล้วไปที่ Place Background หน้าด้านซ้าย หน้าด้านขวา แล้วก็กำหนดค่าเองได้เลย ต้องการให้ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกัน แล้วก็กด same ไปเลยนะคะ เพื่อให้มันเหมือนกัน แล้วก็กดโอเค หน้าก็จะขึ้นมาเหมือนกันละค่ะ เอ่อ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าเราต้องการรวมหน้าสมมติ เราต้องการรวมหน้าสามกับหน้าสี่ เรากดคลิกขวา แล้วเราก็กด Center Full หน้าสามหน้าสี่ก็จะรวมกันแล้ว ต้องการตั้งค่า เราก็ไปที่ Option เหมือนเดิม Set Book Option ต้องการรวมหน้าตรงกลางที่มันเป็นหน้ารวมกัน หน้าก็จะขึ้นมา ถ้าเราต้องการตั้งค่าหน้าเดี่ยวๆ แล้วกดคลิกขวา แล้วก็กด Page Property นี่ค่ะ หน้ามันก็จะขึ้นมา อยากตั้งค่าก็ได้ค่ะ ถ้าต้องการใส่รูปภาพนะคะ เราก็ไปที่เครื่องหมายบวกด้านบน แล้วเราก็เลือกไฟล์ตามที่เราต้องการ ดึงออกมาค่ะ เราก็ย่อขยายตามอัตราส่วนที่เราต้องการ ถ้าต้องการใส่เอฟเฟกต์ของรูปภาพเราก็คลิกขวา ก็ไปที่เอฟเฟกต์ มันก็จะมีให้เลือกสามแบบ เราก็เลือก ถ้าเราต้องการใส่ตัวอักษร เราก็ไปที่เครื่องหมายที ก็กดด้านซ้ายด้านขวา มันก็จะขึ้นมาให้ แล้วก็พิมพ์ได้ตามที่ต้องการ สามารถปรับเปลี่ยนค่าฟอนต์ ค่าสี เอ่อ การจัดวางตามต้องการ แล้วกดคลิก ดับเบิลคลิกสองที แล้วก็สามารถจัดวางได้ แล้วกดหน้าต่อไป เอ่อ ถ้าเราต้องการใส่เนื้อหาข้างในก็ทำแบบหน้าปกเลยค่ะ แล้วหน้าสารบัญถ้าเราต้องการเปลี่ยนหัวข้อ เราก็สามารถกดตรงกดคลิกขวา แล้วก็กด rename นะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์ ชื่อหน้า ได้ตามต้องการ ถ้าต้องการใส่ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียงเราก็สามารถใส่ได้เหมือนกับการใส่รูปภาพนะคะ ไฟล์วิดีโอก็ใส่ไปที่ตัวอักษรบวกเหมือนกัน เราก็สามารถลากมาวางได้เลย ส่วนไฟล์เสียงเราก็ต้องไปที่ Option Facebook Option แล้วก็ไปตรงที่ Audio แล้วเราก็สามารถเลือก Add ก็เลือกไฟล์เสียงได้เลยค่ะ เสร็จก็กดโอเค แล้วมันก็จะขึ้นมาให้ เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ Save ค่าออกมาก็จะเป็นค่า โอ พี ดี นะคะ เมื่อสมบูรณ์เสร็จแล้วก็ควรจะเซฟเป็นค่า โอ พี เอฟ เพื่อ ความสมบูรณ์ของเนื้องาน สามารถนำไปขึ้นชั้นเพื่อจัดวางเป็นหนังสืออีบุ๊กต่อๆไปได้ค่ะ